ข้อที่สองนะพี่น้องที่เคารพครับเราจะพาพี่น้องที่เคารพเรามาชมลักษณะของ เกศ แล้วก็ใบหน้าของพระนางพญา พิมพ์เขาโค้งสีผ่านองค์นี้นะครับ ถ้าพี่น้องดูดีๆนะครับเราต้องพลิกดูมิตินะครับทุกมุมทุกมิติเราจะเห็นว่าลักษณะของเกศนั้นจะเป็นลักษณะของเปลวเพลิงสะบัด นะฮะให้คิดถึงเปลวไฟไว้เปลวเพลิงไว้นี่ครับ ลากขึ้นมาปื๊บแล้วสะบัดนะครับลากขึ้นมาปื๊ดแล้วสะบัดนะครับสวยงามมากนะครับถ้าองค์ที่ติดชัดๆแล้วจะสวยงามมาก เป็นลักษณะเปลวเพลิงสะบัดนะครับมีรูปร่างที่สวยงามเหมือนเปลวเพลิงจริงๆ แกะแม่พิมพ์ได้สวยมากๆเลยเนาะพี่น้อง นะฮะ แกะด้วยมือนะครับแกะด้วยไม่ใช่เทคโนโลยีสมัยใหม่ด้วยสมัยก่อนเห็นไหมครับ มีร่องที่เป็นมิตินะครับไม่ลึกไม่ตื้นจนเกินไปลึกเกินไปก็ไม่ใช่นะครับตื้นเกินไปก็ไม่ดีพี่น้องครับจะต้องประมาณนี้มีร่องมิตินี้ นี่ครับเป็นเปลวเพลิงสะบัดนะครับ <coughs> แล้วก็เป็นพระที่เป็นลักษณะคล้ายๆกับอ่าเป็นกษัตริย์สมัยก่อนที่จะต้องมีการสวมชฎาหรือสวมหมวกนะครับ นี่ครับ เส้น เส้นนี้เราก็จะมองว่าเป็นเส้นหู จริงๆแล้วอาจจะเป็นชฎานะครับหรืออาจจะเป็นลักษณะของการสวมเครื่องทรงของกษัตริย์โบราณนะครับแต่ว่าเราก็บอกว่าเอาละง่ายๆครูบาอาจารย์ท่านก็ว่าเป็นเส้นหูเอาหูก็หูนะครับอ่าเป็นเส้นหูมันจะได้ง่ายในการพิจารณานะครับก็จะมีเส้นหูเส้นคอนะครับลงมานะครับค่อนข้างเด่นชัดแล้วบริเวณนี้เราจะดูให้เห็นไหมครับมีลักษณะรอยยุบลงไป มียุบลงไปนิดนึงนะครับหน้าผากตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดสำคัญในการพิจารณา แล้วเส้นหูนะครับซึ่งอาจารย์นั้นว่าเป็นเส้น เครื่องทรงสมัยก่อนเนี่ยที่เราเรียกว่าเส้นหูเนี่ย สองข้างก็จะมีลักษณะที่ใกล้เคียงกันแต่ว่าระยะห่าง คือทางซ้ายนี่ค่อนข้างจะชัดกว่าใหญ่กว่าและระยะห่างก็จะห่างกว่า แต่ทางขวาเนี่ยเส้นหูนี่จะเล็กกว่าอยู่แล้วนะครับไม่ค่อยชัดเท่าไหร่และแคบกว่า นะส่วนเส้นคอเนี่ยก็จะปรากฏเส้นคอเส้นคอหลายเส้นแต่ว่าจุดซ่อนเร้นจริงๆสำคัญที่สุดก็คือรอยปริตรงนี้นะครับ รอยปริรอยร้าวจากคอเนี่ยเกิดจากการงัดนะพี่น้องครับ กดแม่พิมพ์ลงไปอย่างนี้แล้วก็งัดอย่างเงี้ยงัดขึ้นออกจากแม่พิมพ์แล้วตรงไหนที่เป็นส่วนลึกของท่านเนี่ยมันก็จะติดแม่พิมพ์มันจะดูดอ่ะแม่พิมพ์จะดูดทำให้ออกมายากงัดกึกกึกอย่างเงี้ยคอก็จะติดพอคอติดทำให้ตรงนี้ร้าว นะครับตรงนี้ร้าวซึ่งถือว่าเป็นจุดสำคัญมากในการพิจารณาที่ครูบาอาจารย์ท่านได้ อ่าบอกว่าเป็นจุดสำคัญนะฮะเรามาลงกล้องดูเนาะ นี่ครับพี่น้องเห็นไหมครับ โอ้ชัดจังเลยวันนี้ นี่ครับเกศสะบัด ร่องที่เป็นธรรมชาติ นะครับ รอยยุบเหนือหน้าผากนะครับ เส้นหูนะครับ ฝั่งซ้ายชัดนะพี่น้องครับฝั่งซ้ายชัด ใหญ่กว้าง นะครับฝั่งขวา ไม่ค่อยชัดและแคบกว่าแคบกับหน้านะครับ ใบหน้าจะออกเป็นลักษณะแหลมๆหนึ่งไหม แล้วก็เส้นคอแล้วก็รอยร้าวเล็กๆเห็นไหมครับรอยร้าวสำคัญมากนะครับรอยร้าวเนี่ย ไม่สามารถปลอมแปลงได้เหมือนนะครับอาจจะมีการปลอมแปลงทำเป็นมาขีดมาอะไรแต่มันไม่เหมือนกับร้าวธรรมชาตินะพี่น้องครับ ยังไงก็ไม่เหมือนนะพี่น้องถือว่าเป็นจุดที่สำคัญมากๆเลยพี่น้องครับ อันนี้คือลักษณะของใบหน้านะครับ